นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่หลบหนีคดีอยู่ในต่างประเทศโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ข้อความถามทุกท่านจำได้หรือไม่กับสถานการณ์เมื่อ หก ปีที่แล้วที่มีการชุมนุมทางการเมืองเรียกร้องให้นายกลาออกซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผู้บัญชาการทหารบกก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย และเวลานั้นก็ได้ตัดสินใจประกาศยุบสภาเพื่อเปิดทางให้มีการเลือกตั้งใหม่ให้ประชาชนได้ตัดสินอนาคตของประเทศด้วยระบอบประชาธิปไตย คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ไม่ต่างจากอดีตที่มีการชุมนุมทางการเมืองเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีลาออกและแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งจากการที่ได้ติดตามดูสถานการณ์ก็รู้สึกห่วงใยและหวังว่าจะมีการตัดสินใจในลักษณะเดียวกันนี้เกิดขึ้นโดยเร็วเพื่อบ้านเมืองและความสงบ